สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทัชชาคนรักเกษตรนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ หรือว่ามาดูผักกาดขาวน้อยนะคะ ที่เราได้ย้ายลงใส่ในกระถางตู้เย็นเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อายุได้สิบสี่วันแล้วนะคะ หรือว่าสองอาทิตย์นั่นเองเนาะ ตั้งแต่ย้ายลงมานะคะ ยังไม่ได้มีการบำรุงหรือว่าดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ ยังไม่ได้ให้ฮอร์โมนหรือว่าให้ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปุ๋ยคอกก็ยังไม่ได้ให้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราย้ายลงมาเนี่ยนะคะ เราก็มีเปลือกไข่รองก้นกระถางนะคะ รองด้านล่างแล้วก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ตอนที่เราย้ายลงมาปลูกในกระถางตู้เย็นนะคะ เขาก็ได้โดนเจ้านกน้อยนะคะ มาจิกกินใบแล้วก็กินยอดอ่อนเกือบหมดนะคะ นึกว่าจะไม่รอดนะคะ แต่ว่าผ่านมาสองอาทิตย์นะคะ ก็มีการเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ผักกาดพันธุ์นี้นะคะ ก็ชื่อผักกาดขาวน้อยพันธุ์ขาวนวลนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใบแบบนี้นะคะ จะแตกต่างกันกับผักกาดขาวทั่วๆไปนะคะ รสชาตินะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ กับผักกวางตุ้งผสมผักกาดขาวนั่นเองนะคะ ก็มีความอร่อยแล้วก็กรอบนะคะ ไม่เหนียวนะคะ พันธุ์นี้ถือว่าอร่อยนะคะ ทานแบบสดๆเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผักสลัดคอสนะคะ ผักสลัดคอสของเรานะคะ เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ เหลืออยู่สองต้นค่ะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีความแออัดกันเยอะเนาะ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้จำกันได้ไหมอ่ะ คืออันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ที่เราปลูกจากโคลนรากนะคะ นี่ค่ะ ที่โดนนกจิกกินเนาะ แม่เจี๊ยบก็ย้ายลงมาใส่ในกระถางนี้นะคะ ตอนนี้การเจริญเติบโตนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็โตเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้เพิ่งย้ายลงมาแค่ไม่นานนะคะ ประมาณสัก สี่ห้า วันค่ะ ผักกาดขาวพันธุ์ขาวนวลของแม่เจี๊ยบนะคะ น่าหามาปลูกนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะคะ เป็นผักกาดที่โตไวมากๆนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าแค่สิบสี่วันเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโตไวมากๆนะคะ มันจะคล้ายๆกับผักกวางตุ้งเลยนะคะ โตไวเหมือนผักกวางตุ้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดอกเนี่ยนะคะ เด็ดไปทานได้นะคะ ทานสดๆอร่อยมากๆนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ จริงๆแม่ย่ากับคุณสามีเนี่ยนะคะ เขาก็มาเด็ดใบล่างไปทานอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็แตกออกมาให้เราได้เก็บกินอยู่แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ดินเนี่ยมันไม่ได้ดีนะคะ ดินที่อยู่ในด้านล่างเนี่ยนะคะ ที่เราปลูกเนี่ย มันเป็นดินที่เจอน้ำขังน้ำท่วมตั้งแต่ตอนที่เราปลูกมะเขือแล้วเราก็ย้ายออกนะคะ แต่ว่าด้วยผักกาดขาวเนี่ยนะคะ พันธุ์นี้นะคะ เขาเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายแล้วก็โตไวนะคะ เขาก็เลยมีความเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีความสวยงามนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ แค่เปลือกไข่แล้วก็ อ่า รองด้วย ปุ๋ยคอกแค่นั้นเองค่ะ ส่วนผักกาดขาวพันธุ์นี้ก็จะโตช้านิดนึงนะคะ โตช้านิดนึงแต่ว่าก็อร่อยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นผักกาดขาวพันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาทั้งหมด สามพันนะคะ เป็น พันธุ์ขาวนวลนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์หนักพันธุ์เบานะคะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือนะคะ เป็นมะเขือคางกบได้กินแค่สามรอบเองนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะคะที่ตาย เพราะว่าตอนช่วงนั้นเจอเพลี้ยรุมสามเดือนเต็มๆนะคะ แม่เจี๊ยบไม่ได้มาแก้ไข พอหลังจากกำจัดเพลี้ยเสร็จนะคะ ก็ยืนต้นตายแบบนี้เลยค่ะ ด้านในก็เป็นแตงนะคะ เป็นแตงกวาบ้านเราค่ะ เป็นลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ว่าจะแยกออกจากกระถางนี้ยังไม่มีเวลานะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาโตแบบนี้ค่ะ มาส่องมะเขือกันค่ะ มะเขือต้นนี้มาส่องทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันไหนจะไม่มาส่องนะคะ กลัวหาย เพราะว่ามะเขือต้นนี้นะคะ เป็นมะเขือที่อร่อยที่สุดนะคะ สำหรับแม่เจี๊ยบที่ปลูกมาหลายๆพันธุ์นะคะ เป็น อ่า เป็น เป็นพันธุ์นี้นะคะ ที่แม่เจี๊ยบรักที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดนะคะ ต้นอื่นๆนะคะ ก็เป็นมะเขือคางกบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า รสชาติก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ มีความเหนียวนิดๆเนาะ ต้นนี้จะกรอบหวานนะคะ มีแค่ต้นเดียวนะคะ ต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดค่ะ มาแล้วก็ต้องมาแวะดูถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวพันธุ์สีม่วงนะคะ เป็นถั่วฝักยาวของบ้านเรานะคะ ที่ปลูกในกระถางนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยติด ฝักแล้วนะคะ แล้วก็ติดดอกเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ มีอีกฝักหนึ่งนะคะ โน่นค่ะ อยู่ด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังโตนะคะ ยัง ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตเขาจะยาวมากๆนะคะ แล้วก็สวยมากๆ คุณสามีกินนะคะ ตอน ตอนนั้นที่เขาติดฝักนะคะ คุณสามีบอกอร่อยมากๆนะคะ แม่เจี๊ยบยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ ตั้งแต่เป็น ตั้งแต่ต้นเก่าแล้วนะคะ ยังไม่ได้ชิมมีแต่คุณสามีนะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่เราไม่ทันเลยค่ะ นางลงมาทีไรนะคะ นางก็จะเด็ดกินอยู่เรื่อยเลยค่ะ มะเขือเทศฝั่งนี้นะคะ มะเขือเทศฝั่งนี้ก็ กำลังจะทยอยติดลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดไปแล้วนะคะ แต่ยังเป็นลูกเล็กๆ ฝั่งนี้ก็กำลังนะคะ กำลังน่ารักทีเดียวเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ลมแรงดอกก็จะร่วงเยอะนะคะ โน่นนะคะ มันเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะคะ มันสูงมากๆเลยนะ แม่เจี๊ยบต้องหาเชือกนะคะ หาฟางเนี่ยมาผูกมัดเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เขาหักลงมานะบางทีลมแรงมากๆนะคะ ตอนกลางคืนตื่นเช้าขึ้นมาคอหักเลยนะคะ ก็ต้องมาผูกเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ ไม่ตายนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเขาต่อตัวกันเร็วนะ ผักกาดขาวยังรอดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังมีความสวยอยู่นะคะ ถึงจะโดนเจ้าแมลงนะคะ หรือว่าศัตรูพืชของเรานะคะ มาแอบกัดกินนะคะ แต่ว่ายังมีใบใหม่นะคะ ที่แตกออกมาเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่โดนกินนะคะ ด้านด้านนอกก็โดนกินไปแล้ว แต่ว่ายังกินไม่หมดนะคะ ที่แรกนึกว่าจะหมดเกลี้ยงเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะ ไม่เห็นจริงๆนะคะ แต่ว่าเดาเอานะคะ ว่าน่าจะเป็นหนอน อันนี้กระถางนี้นะคะ เป็นผักกวางตุ้งที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ แล้วเราก็ได้ย้ายต้นกล้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้ไม่ย้ายนะคะ อันนี้ก็คือปล่อยเอาไว้ค่ะ ส่วนแรดิชไม่ได้กินแน่นอนนะคะ แม่เจี๊ยบ เดาเอาไว้นะคะ ว่าจะไม่ได้กินแรดิชนะคะ เพราะว่า เจอ แมลงนะคะ หรือว่าศัตรูพืชนะคะ นี่เห็นไหมคะ มาค่อยๆกัดกินทุกวันเลยนะคะ ทีแรกก็ใบสวยนะ พอผ่านไปนะคะ ใบเริ่มจะหายทีละใบสองใบนะคะ จริงๆเขาควรที่จะโตแล้วนะคะ แต่มาดูอีกทีนึงนะคะ ใบไม่มีเหลือเลยนะคะ ด้านใน อันนี้ ก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะหมดนะคะ ดูลักษณะแล้วคงจะไม่เหลือรอดนะคะ ส่วนในกระถางด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็น ผัก ผักขึ้นช่ายนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ ก็ยังไม่โตนะคะ ก็ยังเล็กๆอยู่เป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ <laughs>